สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ป้าหมอทุกคนนะคะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ จะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 16 เม.ย. 2562 เช่นเดิมนะคะ <laughs> วันที่ 16 แล้วนะคะพี่น้องเป็นไงคะรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวย นะคะ มีลุ้น เหมือนกับป้าหมอนี่ป้าหมอจะลุ้นนะ จริงๆแล้วนะคะพี่น้องคะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องลุ้นทุกวันที่1และวันที่16กันนะคะ นะ <laughs> ไม่ต้องลุ้น2วันนี้หรือไม่ต้องมีความหวัง2วันนี้ นะเราต้องมีความหวังทุกวันนะที่บอกเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีความหวังทุกวันและเราจะต้องลุ้นให้ผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ทุกวัน ประมาณนี้จ้ะ ชีวิตของเราก็จะได้มีพลังที่จะต่อสู้ไงคะ ทีเนี้ยถ้าเราหวังมาก2วันนี้เกิดผิดหวังขึ้นมาเนี่ย เราจะแย่นะคะเราจะแย่หรือจิตตกนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำตัวสบายๆทุกวันปัญหาเข้ามาแก้ไปไม่ต้องไปจิตตกกับมันนะคะ แล้วก็เรื่องต่างๆนั้นเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้มองให้มันเป็นเรื่องบวกๆเอาไว้นะคะ พี่น้องบางท่านก็พูดมากับป้าหมอว่าเหนื่อยมาก ไม่ดีเลย เหนื่อยจริงๆป้าหมอ แล้วก็โชคลาภก็ไม่เข้าข้างเลยหรืออย่างงู้นอย่างนี้นะคะมาสารพัดปัญหา นะจริงๆก็อยากจะบอกพี่น้องทุกคนนะคะด้วยความปรารถนาดีจริงๆว่า เหมือนกันค่ะ ไม่ใช่แต่พวกเรานะคะ <laughs> ป้าหมอก็เป็นคนอื่นก็เป็นนะคะแต่ว่าเราจะอยู่กับปัญหา ในแต่ละวันอยู่กับความ ที่เรามีปัญหาอุปสรรคหรือลำบาก ได้อย่างไรนั่นแหละคือสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นป้าหมออยากจะฝากตรงนี้นะคะ ทุกคนจะต้องมีความหวังและทุกวันจะต้องมีความหวังนะคะไม่ใช่2วันนี้นะ แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภลาภลอยแบบฟุกๆนะคะมันถามว่ามันเกิดขึ้นกับทุกคนไหมมันก็ ไม่เกิดขึ้นกับทุกคนและ ถามว่าทุกคนมีไหมมีแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าช่วงไหนช่วงอายุไหน นะคะเพราะนั้นเราไม่ต้องไปตั้งความหวังอะไรกับมันมากในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นะคะเอาแค่ว่าเสี่ยงแล้วไม่คิดอะไร ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่ว่าแต่เราจะต้องหวังในเรื่องของ โชค อื่นๆที่มันถาวรนะคะเช่นโชคจากการงานที่ดีขึ้น การงานกิจการที่ดีขึ้น นะคะ โชคจากการที่เรา ไม่มี โรคประจำตัวหรือไม่มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของสุขภาพไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ ยังสบายดีอย่างนี้นะคะตื่นขึ้นได้ทุกวันทำงานได้ทุกวัน เอาอย่างนี้เนี่ยมันก็จะดีแล้วนะคะถือว่าโชคดีนะ ทีนี้เรามาดูในวันที่16กันค่ะ ว่า พี่ๆน้องๆเนี่ยแต่ละวันเกิดนะควรที่จะระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะมาดูกันค่ะ มาดูผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนค่ะ วันอาทิตย์ มาดูผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนค่ะ <laughs> วันอาทิตย์ที่รักของป้าหมอ <laughs> เป็นยังไงมั่งคะ แน่ขอให้ออกมาแม่นยำนะคะครูอาจารย์ที่ช่วยทุกวันเลยนะคะ มาดูผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะเป็นยังไงมั่งคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพระราชินีนะคะพระราชินีก็คือเป็น บุคคลที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นผู้รับผิดชอบคนในครอบครัว นะคะ แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นกับลูกๆหลานๆคนในครอบครัวหรือบริวารของเรานั่นเองนะคะและเป็นคนที่มีความเมตตา นะคะกับบุคคลทั่วไป น่ารักมากๆเลยนะคะนี่ที่ผ่านมาก็คือเป็นแบบนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็มาดู ในวันที่16เป็นยังไงมั่ง วันที่16ดีค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ พี่ๆน้องๆผู้ที่เกิดวัน อาทิตย์ นะถามว่าดีเรื่องอะไรดีในเรื่องของจะมีเงินเข้ามือมาค่ะ อัศวินถือเหรียญ นะคะแต่มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังค่ะ ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางที่ใช้พาหนะหรือรถราของเรานั่นเองค่ะ ก็ให้ระมัดระวัง มันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แต่ว่าคำว่าระมัดระวังหนึ่งเช็คเรื่องของรถพร้อมไหมเดินทางนะคะเขาอาจจะไป งอแงระหว่างทางหรือให้ระวังเรื่องของการขับขี่นะคะระวังเพื่อนด้วยไม่ใช่ระวังแต่ตัวเอง ระวังเพื่อนนะคะร่วมกระบวนการขับมาบนถนนนะคะ ในบางครั้งเราระวังตัวเราเป็นอย่างดีแล้วแต่เราไม่ระวังเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็ จะ มารักเรา <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้นะคะผมพูดกันไม่ให้น่ากลัวเพราะนั้นเราก็จะต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ แต่มีเงินเข้ามาแน่นะ และก็ สุดท้ายก็คือให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดเรื่องกับเรื่องของรถนะคะและมีเกณฑ์ที่จะ จ่ายเงินเสียเงินนะเนี่ยหมายความว่าเรื่องของ สุขภาพด้วย เรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเรื่องของ รถราของเราจะเกิดการเสียหายแต่ว่ารถ ของพี่น้องผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ดีก็บอกแม่ย่านางดีไม่ได้รุนแรงอะไร แต่พอแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องนะสองดาบ และ ป้าหมอจะบอกว่า ถ้าจะมีโชคมีลาภเนี่ย เขาบอกว่าให้พี่น้องอ่ะ เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะอันนี้เราพูดถึงเรื่องของตัวเลขโดยเฉพาะเลย หมายความว่า ถ้าเป็นสองดาบอย่างนี้พูดในเรื่องของการเสี่ยงดวงถ้ามันจะพลาดเนี่ยมันจะพลาดจากการขัดดวงของตัวเองขัดลาภตัวเองค่ะ ในลักษณะแบบไหนก็แล้วแต่อันนี้ระมัดระวังนะ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อลอตเตอรี่ นะเป็นการเสี่ยงดวง ลุ้นๆเนี่ยพี่น้องก็ต้อง ให้ เชื่อตัวเองในครั้งแรกว่าอยากซื้อเลขนี้จังอย่างเงี้ยไงแล้วก็ขัดลาภตัวเองไงอย่างนี้นะขัดลาภตัวเองอย่างเช่นอุ้ยพอใครมาบอกว่าเลขนี้สวยเลขนั่นสวยเลขนี้ เอาของเองไม่เอาและทิ้ง อย่างนี้เขาเรียกว่าขัดลาภตัวเอง <laughs> แล้วบังเอิญว่าพอประกาศผลมาเนี่ยของตัวเองมาอย่างนี้ และยกตัวอย่างนะเล่นๆสนุกๆนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็ กลุ่มเลขนะคะนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก็คือ เลขพาหนะ พาหนะก็คือเลขรถของเรานะคะลองดูนะ เขาจะให้โชคลาภกลับมานั่นเองค่ะ แล้วก็กลุ่มเลข ไพ่ที่ให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มี เลข3เลข1และก็เลข2นะคะมีเลข3เลข1และก็เลข2นะคะ ขอให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์โชคดีค่ะเรื่องอื่นไม่น่าเป็นห่วงค่ะ ต่อไปมาดูผู้ที่เกิดวันจันทร์บ้างค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าไม่อยากกลับไปทำงาน <laughs> เซ็ง <laughs> เบื่อนะคะเห็นไหมกุมไม้เท้าอยู่ก้าวไม้เท้าเนี่ย <laughs> หรือบางท่านเนี่ยอาจจะ กลับมาเที่ยวนี้พักผ่อนยาวๆเนี่ยมีโครงการ ในหัว ว่าเราควรที่จะปรับเปลี่ยน งานดีไหม หางานเสริมดีไหมโอ้ดีค่ะแบบนี้คิดดีนะคะแล้วก็ผู้ที่มีกิจการก็บอกโอ้จะขยายกิจการไหมหรือยังไงและก็พี่น้องผู้ที่เกิดวันจันทร์บางท่านนั้นอาจจะ เปลี่ยนงานก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องจิตตกนะคะ ในเรื่องของงานเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเที่ยวนี้มันก็จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น หรือเราปรับเปลี่ยนเที่ยวนี้มันก็จะดีตามที่เราคิดเอาไว้ค่ะ พี่น้องผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ นะ แต่ป้าหมอเนี่ยไม่เปลี่ยนแล้วแก่แล้วไปสมัครงานใหม่ก็มีคนรับค่ะ <laughs> ก็เลยมีหน้าที่จะมาดูดวงให้พี่น้องนี่ไงคะอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอย่าเซ็งอย่าเซ็งนะ กลับไปทำงานให้กระชุ่มกระชวยเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ในวันที่16นะ <laughs> แล้วก็ จริงๆแบบนั้นไหม ก็คงจะต้องไปทำงานเหมือนเดิมค่ะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวลูกอดอย่างนี้นะคะ ก็คือ เขาบอกว่าไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรค่ะ ในวันที่16 นี้ และก็จะมี เขาเรียกว่ามีลูกค้าเข้ามาในกรณีที่ ผู้ที่เปิดกิจการนะคะ อย่างนี้นะ และก็มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ ติดต่อประสานงานอะไรเนี่ย ก็จะได้รับคำตอบหมดเลยนะคะ แล้วก็ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ บางท่านนะคะ จะเดินทางก็แน่นอนแหละ ถ้ากลับบ้านก็เดินทางกลับนะคะ แต่บางท่านนั้นเนี่ย เดินทางไปอีกที่หนึ่งไปไกลไปติดต่องานอะไรเงี้ยนะคะ ไปต่างจังหวัดไกลๆหรือไปต่างประเทศได้ด้วยนะคะอันนี้นะ หรือไปในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวนะคะอย่างนี้นะ ได้เหมือนกันไปในกิจในการของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็อาจจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะ แต่ไม่เยอะนะ ขึ้นไพ่สองไม้เท้าเนี่ย ไม่ได้เด่นในเรื่องของโชคลาภสักเท่าไหร่ แต่ว่าเด่นในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ แล้วก็สุดท้ายสามเหรียญก็คือได้เงินมานะคะ เห็นไหม ได้มาจากการ ติดต่อลูกค้า ลูกค้าสั่งสินค้าเรามาเป็นล็อตๆอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเป็นทรงเป็นเซลล์ เป็นไกด์นะคะ อย่างนี้ได้ขายของลงออนไลน์เนี่ยอย่างนี้นะ มีลูกค้าสั่งของมาเต็มเลยนะคะ นี่นะสามเหรียญไว้นั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์ โอเคเลยค่ะ ในวันที่16นี้คือสามเหรียญ และ กลุ่มตัวเลขนะคะ กลุ่มตัวเลขที่ไพ่เขา ให้ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ก็คือมีเลข9 มีเลข2 และก็มีเลข3นะคะ มีเลข9 มีเลข2 แล้วก็มีเลข3นะคะ โอเค ต่อไปผู้ที่เกิดวันอังคารบ้างค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นไงบ้างคะ ผู้ที่เกิดวันอังคาร ได้หยุดก็เหมือนไม่ได้หยุดนะคะ เหนื่อย ทำงานด้วย ทำงานด้วย พักผ่อนด้วย กลับบ้านก็อาจจะเหนื่อยในเรื่องของบริการที่พี่น้องๆ ครอบครัวนะคะแล้วก็เดินทาง ก็เดินทางกลับนะคะอาจจะกลับก่อนกำหนดอย่างเช่นเขาหยุดกันจนถึงวันที่16 17อย่างนี้ผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยอาจจะได้หยุดแค่วันเดียว2วันนะคะได้กลับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นภารกิจนะคะ อย่างนี้คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกันค่ะที่ผ่านมาเนาะ และก็ในวันที่16นะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือ เรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพก็คือเรื่องของการที่เราหนึ่งอาจจะไม่ได้พักผ่อนถึงแม้ว่าเป็นวันหยุดก็ตาม มันก็จะทำให้โรคประจำตัวของเราอาจจะกำเริบนะคะอย่างนี้นะและก็เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นเนี่ย ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะเหมือนกับว่าเราได้พักผ่อนได้มาทำบุญนะคะได้มาอยู่ครอบครัว พอกลับไปทำงาน ทุกอย่างจะคลี่คลายโดยอัตโนมัติในทุกๆเรื่องนั่นเองค่ะเหมือนกับหมดทุกข์หมดโศกยังไงไม่รู้นะในไพ่ตัวนี้เพราะฉะนั้นคิดว่าดีค่ะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรระวังแค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะคะในวันที่16สุดท้ายแล้ว จริงๆด้วยนะคะ เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำครูบาอาจารย์หนุนนำนะคะสิ่งที่เรานับถืออุ้มชูช่วยเหลือบุญกุศลที่ได้ทำมาก่อนหน้านี้จะส่งผลให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์โทษนะคะส่งผลให้ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นเนี่ยรับในเรื่องดีๆไปค่ะต่อไปนี้แล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามานะคะแล้วก็ทุกอย่างลื่นไหลไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรจริงๆด้วยนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ แล้วก็เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ เลขกลุ่มไพ่ที่ให้มาคือมีเลข1มีเลข6แล้วก็มีเลข5นะคะมีเลข1มีเลข6แล้วก็มีเลข5นะคะผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะขอให้โชคดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เกิดวันพุธบ้างค่ะ วันพุธแห่เป็นยังไงมั่ง วันพุธก็โอเคค่ะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในที่ผ่านมาได้พักผ่อนเต็มอิ่มอยู่กับครอบครัวเห็นไหมคะอัศวินถือถ้วย นะคะอยู่กับคนรักนะคะแล้วก็เดินทางกลับเช่นเดียวกันนะคะ อย่างนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะเริ่มทุกอย่างเริ่มคลี่คลายนะคะด้วยความใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังของผู้ที่เกิดวัน พุธนั่นเองค่ะ แล้วก็ในวันที่ 16 นั้นในวันที่ 16 นั้นเนี่ยก็คือมีความรู้สึกว่าทุกอย่างเกิดการสมดุลขึ้นนะคะ เหมือนได้เรามาเพิ่มพลังเติมพลัง ให้กับชีวิตของเรานะคะ มาอยู่กับครอบครัวมาทำบุญ ทุกอย่างนั้นคลี่คลายแล้วก็เกิดการสมดุลนะคะ สำหรับไพ่ตัวนี้ให้ระวังเรื่อง อย่างเดียวก็คือในวันที่ 16 สมมุติได้ทำพันธสัญญาอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย ก็ให้ระมัดระวังอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะ มันจะได้เราจะได้ไม่เสียเปรียบนะคะอย่างนั้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ในตัวนี้เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เรามีพันธสัญญานะคะ เกี่ยวกับเรื่องการผิดสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็จะได้รับคำตอบนะคะ หมายถึงว่าเรายุติธรรมนั่นเอง ได้รับความยุติธรรมนั่นเองค่ะ อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพุธไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ ตรงนี้นะ ได้รับความยุติธรรมแน่หรือเกิดการสมดุล กับเราแน่นอนค่ะในทุกๆเรื่อง แล้วก็สุดท้ายก็คือยังมีภารกิจ ยังมีงานหนัก ยังมีภารกิจ ยังมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ เต็มกำลังเหมือนเดิม แล้วคิดว่าผู้ที่เกิดวันพุธ สวยนะคะ ต้องสวยนะคะ อันนี้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องวิตกกังวลให้มันมากนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธค่ะ ให้เราเป็นแบบนี้ค่ะ อดทนแล้วก็ดันมันไปข้างหน้านะคะ แล้วก็สู้ไม่ถอยนะ ป้าหมอให้กำลังใจนะคะ สำเร็จ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ไพ่เขาให้มานะคะ มีเลข1เลข0เลข1ของผู้ที่เกิดวัน พุธมีเลข1เลข0แล้วก็เลข1นะคะ แล้วก็เลขรถ พาหนะของเรานะคะ จะให้โชคให้ลาภเนาะ อันนี้ของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ในวันที่16ค่ะ มาดูผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีเป็นยังไง ดีจังนะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาได้ไพ่4ไม้เท้าในส่วนของครอบครัวเห็นไหมคะ ก็สมบูรณ์นะคะ ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรเหมือนกันนะคะ อบอุ่นอยู่กับครอบครัว แล้วก็โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ที่ผ่านมานะ และก็ในวันที่ 16 ไปทำงานเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะคะ เด็กถือไม้เท้า เห็นไหมคะ สำเร็จในเรื่องของงานนะคะ ได้คำตอบในเรื่องของงานนะคะ สอบงานไว้ก็จะได้รับคำตอบได้งานผ่านนะคะ ผู้ที่เกิดวัน พฤหัส ดีจังค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของงาน แล้วก็สุดท้ายแล้ว เห็นไหมคะ 8 เหรียญ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราพยายามมายาวนาน รอคอยมุ่งมั่นตั้งใจ ก็จะได้รับคำตอบนะคะ แต่ขึ้นเหรียญก็แสดงว่าเราจะมีเงินเข้ามานะคะ มีเงินเข้ามาจากการที่เราได้ ทำงาน หรือเราได้พยายามนะคะ หรือเราพยายามอย่างใดอย่างหนึ่ง และเราก็จะตอบโจทย์เราในวันที่ 16 นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ขอให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสโชคดีนะคะ นี่ ได้เงินเนาะ แล้วก็กลุ่มตัวเลขก็คือก็บอกว่า ไพ่เขาชี้มาคือมีเลข 4 มีเลข 1 แล้วก็มีเลข 8 นะคะ มีเลข 4 มีเลข 1 แล้วก็มีเลข 8 นะคะ และ เลข ที่บ้านนะ ที่บ้านที่พักของเรา จะให้โชคผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อไปมาดูผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ก็เหมือนกันไพ่ตัวนี้ขึ้นบ่อยนะคะ ก็คือ Temperance คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกๆสิ่งทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่เกิดวันศุกร์ให้เกิดการสมดุลนะคะ เห็นไหม โยกย้ายถ่ายเทให้มันดีขึ้น ปรับปรุงในเรื่องที่อยู่อาศัย ปรับปรุงในเรื่องของที่ทำงาน ปรับปรุงในเรื่องของตำแหน่งงาน นะคะ แต่เป็นไปในทางที่ดี แล้วก็ พยายามในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้มันเกิดการสมดุลกันนะคะ แต่ในไพ่ตัวนี้นะคะ ก็ยังคงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินเหมือนกันนะคะ ก็คือเข้ามาแล้วก็จะออกไปแบบเข้ามือซ้ายออกมือขวานั่นเองค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ นะ แต่คิดว่าน่าจะเอาอยู่ แล้วก็ในวันที่ 16 วันที่ 16 นั้นบอกว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินจาก เด็ก ที่ อายุน้อยกว่าเรานะคะ หรือผู้ที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ จะส่งข่าวในเรื่องของการเงินมาให้เราหรือให้โชคให้ลาภเรา เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าเกิดจะถามก็คือเราจะได้โชคลาภจากเด็กนะคะ ในวันที่ 16 นี้ค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ จากเด็กนะ จากเด็กนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ นอกนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ สุดท้ายแล้ว ดีมากๆเลยค่ะ แต่ป้าหมอ ชอบมากเลยไพ่ตัวนี้นะคะ แต่ป้าหมอไม่อยากจะให้พวกเราจะหวังอะไรมาก เดี๋ยวมันผิดขึ้นมาแล้วป้าหมอตายอีก นะ แต่ว่าดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ 1 เหรียญ ไพ่หนึ่งเหรียญนั่นก็คือก็บอกว่าโชค หรือลาภที่ได้มาแบบฟุกๆนี่ ได้มาแบบที่เราไม่คาดหวังแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกลอตเตอรี่ถูกหวยเสมอไปนะคะ อาจจะโชคในเรื่องของการงานรองานอยู่ได้งาน แล้วได้งานแบบเราไม่มีความหวังแล้วแต่ได้หรือ รอเงินอยู่ก็จะได้เงิน หรือรอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ จะได้นะคะ แบบที่สิ้นหวังแล้วและกลับมาได้ นี่คือไพ่ตัวนี้นะคะ หนึ่งเหรียญตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินและโชคลาภเป็นอย่างดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ไพ่เขาให้มาค่ะ มีเลข1เลข4นะคะมีเลข1เลข4นะคะแล้วก็เลข5มีเลข1เลข4แล้วก็เลข5โอเคนะคะขอให้โชคดีค่ะ ต่อไปมาดูผู้ที่เกิดวัน เสาร์บ้างวันเสาร์ต้องโชคดี วันเสาร์ต้องโชคดี วันเสาร์ที่ผ่านมาได้เงิน มีคนให้เงินมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนมีผู้ร่วมหุ้นร่วมทุน มีคู่ค้า นะคะมีนายทุนนั่นเองค่ะแล้วก็ได้รับเครดิตเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน นะคิดว่าเป็นแบบนี้นะเพราะว่าไพ่ พระราชาถือเหรียญนั้นเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีก็คือไพ่เศรษฐีนั่นเองค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เริ่มเคลื่อน ตัวดีขึ้นเป็นลำดับนะคะนะหลายๆท่านผู้ที่เกิดวันเสาร์เริ่มเคลื่อนตัวดีขึ้น เป็นลำดับในเรื่องของการเงินแล้วก็ความมั่นคงในหลายๆด้านนะคะขอให้เป็นแบบนี้นะคะพี่ๆน้องๆในวันเสาร์ค่ะ แล้วก็ในวันที่16เป็นยังไงมั่ง วันที่16ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเรื่องการมีปากเสียงกันในครอบครัวหรือที่ทำงานก็แล้วแต่นะคะอย่างนี้นะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้าน นะผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ขึ้นไพ่ The Tower ก็คือหมายความว่าให้เราระวังสองเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะระวังมันไม่เกิดก็ได้แต่ให้ระวัง นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเดินทางนะคะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง ให้ระมัดระวัง เป็นอย่างดีนะคะและถ้าเกิดว่าเดินทางไปติดต่อประสานงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะได้รับคำตอบที่ดีค่ะตัวนี้ สมกับการที่เราได้เหน็ดเหนื่อยนะคะหรือรอคอยอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้รับคำตอบเหมือนกันค่ะ ในวันที่16นะคะขอให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์โชคดีนะคะมาดูตัวเลขนำโชคกันบ้างค่ะ ไพ่เขาให้เลข1 ให้เลข1เลข6และก็เลข7นะคะเลข1เลข6และก็เลข7นะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะขอให้ทุกวันเกิดใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะและโชคดีในวันที่16นี้ ทุกวันเกิดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ